คอมแอร์เชฟโซนิคนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดู ตัวคอมแอร์กันนะว่าเจอปัญหาอะไรมั่งนะฮะแล้วก็ภายในน้ำมันคอมมันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ คอมแอร์ของเชฟโซนิคนะครับ นี่ ลูกปืนโอเคอยู่นะลูกปืนโอเคแต่คลัตช์ไหม้ไปแล้วนะฮะ อันนี้คือภายในนะฮะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์เสร็จแล้วเปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแล้ว ระบบจะฟื้นกลับมาสร้างความเย็นได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องวัด วัดดวงกันละนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำมันนะฮะ นี่โหสภาพ นะเนี่ยสภาพ เดี๋ยว เละเลยนะฮะเละเลย นะให้ดูนิดนึง ดูนะสภาพ ลองถ่ายดูนะฮะ เห็นสีสีน้ำมัน กับสีไส้กรองเนี่ย สีเดียวกันเลยนะฮะ อันตรายน่ากลัวครับ พูดได้คำเดียวว่าน่ากลัว นะเพราะว่าเราต้องลองเปลี่ยนแล้วนะ เราต้องลองเปลี่ยนตัว หน้าคลัตช์ก่อน ถ้าเปลี่ยนหน้าคลัตช์เสร็จเราก็จะรู้ว่า ประสิทธิภาพในการทำความเย็นหรือว่าคอมมีเสียงดังเป็นยังไง ชุดไส้กรองน้ำยาแอร์นะครับของรถ เชฟโซนิค ของเก่า สกปรกทั้งเส้นเลยนะของใหม่จะขาวนะครับ เทียบกันได้เลยนะฮะ รถใช้งานมาค่อนข้างนานรถใช้งานมานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า กิโล โอ้โหเนี่ยดู เนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ยโอ้โหฮะดู ครับ ทั้งเส้นเลยนะ ดูมันดำทั้งเส้นเลยเนี่ย น่ากลัวครับแบบนี้น่ากลัว ดูของใหม่จะขาวแบบนี้นะฮะจริงๆเขาให้เปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะครับ เนี่ย ขอตำหนิวงการบ้านเรานิดนึงนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ยอมให้ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถ ทำไมบริษัทรถไม่แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจน มันมันมีปัญหาอะไร แบบกันนักกันหนานะเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงระบบแอร์ที่เรายังปิดกั้นกันอยู่อะนะไม่เข้าใจนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไส้กรองนะฮะเปลี่ยนไส้กรอง สาเหตุคันนี้เนี่ยคือหน้าคลัตช์ เสียไปแล้วนะหน้าคลัตช์ไม่ ไม่ดูดละหน้าคลัตช์ไม่ดูดละ เดี๋ยวเราไปดูชุดหน้าคลัตช์กันครับ คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วนะไม่ใช่ รหัส part ของศูนย์บริการนะครับตัวนี้ แล้วก็ ชุด คลัตช์แม่เหล็ก อันนี้คือของที่ ที่เสียนะฮะตัวที่เสีย ตัวที่เสีย อันนี้คือด้านหลังถ้าเป็นของมาตรฐานเขาจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งมันใส่กันไม่ได้ มันใส่กันไม่ได้นะ ถ้าชุดมาตรฐานจะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ นะครับชุดมาตรฐาน นะครับ ต่างกันเพราะนั้นคือบ่าและหมุดต่างๆมันไม่ตรงกันนะมันไม่ตรงกัน นะครับเลยใส่กันไม่ได้นะใส่กันไม่ได้ ตัวนี้ก็สภาพลูกปืนตัวนี้ก็ไหม้ร้อนแล้วนะไหม้ร้อนแล้ว อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็น สีน้ำมันก็ เนี่ยนะ หมดสภาพนะอันนี้คือไส้กรอง ไส้กรองที่ สีเดียวกับน้ำมันคอมเลย นะ น้ำมันเหนียวเลยนะ เหนียวเลยนะอันนี้เป็นรายการของคอมแอร์ ที่ต้องแนะนำนะให้ให้ พิจารณาตัดสินใจดูครับ คอมแอร์ใหม่ของรถเชฟโซนิกนะครับ ตัวนี้เป็นของ จี เอ็ม นะฮะ จี เอ็ม เลย Make in ยู เอส เอ นะครับ Make in ยู เอส เอ ของติดรถมานะครับก็จะเป็นติ๊กเกอร์แบบนี้ นะติ๊กเกอร์แบบนี้ นะครับ ให้ดูอีกลูกหนึ่งซึ่งเป็นคอมที่ เป็นคอม จี เอ็ม Make in ก็ ยู เอส เอ นะครับเห็นไหม Make in ยู เอส เอ นะของแท้เชฟโซนิกจะเป็น Make in ยู เอส เอ นะครับ อ่ะคันนี้สั่งคอมแท้นะใส่ให้ คอมแอร์นะครับของรถ เชฟโซนิก จัดชุดอะไรนะครับมาตรฐาน พร้อมรับประกันให้หนึ่งปีนะฮะในส่วนของ อะไหล่แอร์ของ ตัวรถ เชฟโซนิกนะคอมก็เลือกใช้คอม จี เอ็ม แท้นะครับคอม จี เอ็ม แท้ นะครับ มีคอมแอร์นะครับ มีกรองฝุ่น นะครับ มีแผงคอนเดนเซอร์ พร้อมตัวกรองน้ำยาแอร์ นะฮะมีสายน้ำยาแอร์ เข้าคอมออกคอมทั้งสองเส้นนะฮะ ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตู้แอร์พร้อม expansion valve นะฮะพร้อม expansion valve ลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อนะฮะแล้วก็มีสวิตช์ pressure นะสวิตช์ pressure ด้วย จัดให้นะฮะจัดให้ครบเลย จัดให้ครบเลยทุกอย่าง นะ ตู้แอร์นะครับ ใหม่ พร้อม ประเกนฟองน้ำ มาเป็นเซตเลยนะฮะมาเป็นเซตของเขาเลย นะครับ ชุดนี้ รับประกันหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โล นะฮะ รับประกันกรณีรั่วซึมด้วยนะกรณีรั่วซึมตามข้อต่อต่างๆที่เราเปลี่ยน O-ring รับประกันตู้รั่วแผงรั่ว คอมรั่วนะครับ นะคอมรั่วคอมไม่มีกำลังอัดนะคอมมีเสียงดัง นะครับ รับประกัน ครบเลยนะฮะหนึ่งปี ให้ใช้งานกันแบบสบายใจ นะครับ จริงๆชุดนี้จะมีสายพานด้วยนะแต่สายพานของขาดนะครับของขาดไม่มา เดี๋ยวลดราคาไป ลดราคาสายพานไปนะฮะก็เข้าไปเปลี่ยนในศูนย์ นะเข้าไปเปลี่ยนในศูนย์ดีกว่า สายพานก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ สายพานเช็คดูนะฮะก็โอเคอยู่นะ สภาพยังโอเคอยู่ นะฮะ นะครับสายพาน ของขาดด้วยนะของขาดด้วย ดูจากสภาพโดยรวมนะฮะดูจากสภาพโดยรวม นะก็ ใช้งานได้นะใช้งานได้ก็ใช้ของเดิมนะใช้ของเดิม ใช้ของเดิมก่อน นะครับเดี๋ยวเราลดในส่วนสายพานให้นะครับเพราะว่าเบิกแล้วของมันขาดของไม่มานะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเปลี่ยนในศูนย์ก็แล้วกันนะครับ
ไม่ได้คุยใช่ไหม มา มาเนอะมาเนอะ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย มาเลยมามาค่อยๆค่อยๆยอมมา เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลอง โอเค เบิ่งเบิ่งห้องตรงนี้เนาะ
ตู้แอร์ของรถเชฟโซนิคนะครับนี่สภาพกรองฝุ่น อุดตันมากเลยนะฮะอุดตันมากเลยเดี๋ยวเราออกมาดูนะ อันนี้ตู้แอร์นะตู้แอร์กำลัง ถอดแล้วนะ หลังจากยกหน้าปัดออกมา กำลังช่างกำลังถอดตู้แอร์ ดูกรองฝุ่นนะครับนี่คือกรองฝุ่น ตันมากนะสภาพตันมาก ตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ของตู้แอร์ ใครถ้ามอเตอร์เสียเนี่ย ถือว่าเป็นงานใหญ่นะงานใหญ่งานหนึ่งเลยนะมอเตอร์ของเชฟโซนิคเนี่ย ดูแล้วผิวเผินเหมือนง่ายๆนะเหมือนง่ายๆ จริงๆมันไม่ง่ายเลยนะ ถ้าถอดกันจริงๆเนี่ย เอาเรื่องเลยครับ เอาเรื่องเลย ใครจะรับงานเปลี่ยน blower ก็ ต้อง คุยกันดีๆนะครับเพราะว่าเนี่ยบางทีอาจจะต้องแกะเปลือกตู้แอร์เลยนะฮะแกะเปลือกตู้แอร์ถอดตู้แอร์ออกมาแบบนี้เลยนะ เนี่ยถอดแยกออกมาแบบนี้เลย ถึงจะเอามอเตอร์ออกมาได้นะฮะ เนี่ยหน้าปัดก็ต้องถอดออกมาแบบนี้นะถึงจะเอากล่องตู้แอร์ออกได้นะครับ ภายในรถก็จัดการดูดฝุ่นนะฮะเช็ดฝุ่นให้นะครับ ฝุ่นเยอะนะครับเนี่ยดู ฝุ่นทั้งนั้น นะ ฝุ่นทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะเช็ดทำความสะอาดให้นะ รถรุ่นที่เราสามารถ ถอดออกมาแบบนี้ได้แล้วไม่เสี่ยง ชิ้นส่วนชำรุดแตกหักนะฮะ หรือมีผลข้างเคียงมากนะฮะ อย่างรถเชฟโซนิคเนี่ยหนึ่งไม่มีฮีเตอร์ นะไม่มีฮีเตอร์ก็ไม่เสี่ยง อ่าไม่เสี่ยงในเรื่องฮีเตอร์รั่วฮีเตอร์อะไรมีปัญหานะอ่า นะ ถอดออกมาปุ๊บก็จะมีแต่ ท่อน้ำยาแอร์นะท่อน้ำยาแอร์ที่เข้าตู้แอร์อย่างเดียว ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่มีฮีเตอร์ตัวนี้ ช่างจะต้องคิดหนักกันนิดนึงถ้าเลี่ยงการถอดหน้าปัดได้เราจะเลี่ยงนะเลี่ยงเลย ไม่อยากไปมีปัญหากับระบบน้ำหล่อเย็น นะ เช็ครั่วตู้แอร์เชฟโซนิค ของใหม่นะครับ เช็คกันก่อน ก่อนที่เราจะติดตั้ง คิว ซี กันก่อน ของใหม่รั่วไหมนะฮะของแท้รั่วไหมต้องเช็คต้อง คิว ซี กันก่อนครับ ไม่รั่วนะครับของใหม่ไม่รั่วเราก็ติดตั้ง หลังจากนี้ก็รับประกันอะไหล่นานอีกหนึ่งปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลครับ
มีใบเหลืองนิดหน่อยที่ห้อง
เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะ เสียงการทำงานปกติแอร์ตัดเสียงเครื่องยนต์ปกติ นะครับ คอมทำงานปกติทุกอย่าง เย็นตัดต่อดี งานประกอบก็เรียบร้อยนะครับงานประกอบก็เรียบร้อย นะครับ งานนี้มันต้องยกคอนโซลยกหน้าปัดนะฮะช่างก็ทำด้วยความระมัดระวังทุกขั้นตอน ที่ร้านจะพยายามรับงานให้มันพอดีกับ จำนวนช่างเนาะแล้วก็จะไม่รับงานเยอะนะ เสียงเครื่องยนต์เสียงการทำงานปกติทุกอย่างนะยืนข้างรถตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อน โทรแจ้งเจ้าของมารับรถนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับรถพร้อมรับประกันอะไหล่ที่เปลี่ยนนานหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ